ครับ
รถเมล์ชนหรือชนรถเมล์
โอ้ย
รถเมล์ชน
เราใครยังไงมันเกิดเหตุการณ์ยังไง
อ่ะลองเรียนสิลูก
ต้องพูดเหรอ
เออ
อ่ะได้
ไม่เป็นตอนนี้มัน
ไม่อยาก
ไม่อะถือว่าถือว่าเป็น
เป็นไงบ้าง
ไม่อยากสร้างความร้าวฉาน
ปัญหาของสังคมอ่ะไม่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 เรื่องความรักฉันมันคือเรื่องของปัญหาที่
ไม่ต้อง
ปัญหาที่ตัวเอง
คือมันเป็นปัญหาที่ที่เท่าที่ผมอ่านมามันคือเป็นปัญหาหมักหมมว่าอ่ารถคันเล็กก็ไปจอดอยู่เลนซ้าย ไปขับขวางเลนซ้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รถเมล์ก็เลยต้องขึ้นมาเลนสองพอขึ้นมาเลนสองปุ๊บก็เลยต้องแซงด้วยเลนสามเออแต่นี่พอแซงเลนสามปุ๊บรู้สึกเพลินก็เลยขับเลนสามต่อเลยเออก็คือรถเมล์อยู่ทุกเลนตอนนี้เออก็คือแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันก็ไม่ควรจะอยู่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าก็ควรจะอยู่เลนหนึ่งหรือเลนสองเท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะเลนสามคือเลนที่แบบสำหรับแซงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวแต่ว่าก็เข้าใจครับมันก็ตามบริบทของของบ้านเรานะบ้านเรารถติดอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเหมือนแบบเขาเรียกว่ามันก็ก็ไหลๆกันไปอะไรเงี้ยครับก็แต่แค่วันนั้นมัน
อืม คือหมายถึงว่ามันไม่ใช่เรื่องที่คนแบบมา strict อย่างเงี้ย
ไม่ต้อง strict กันมาก
ซึ่งมันจริงๆมันควรจะ strict ไงแต่ว่าพอทุกคนมันไหลๆตามกันไปแล้วมันก็เลยทำให้ไม่มีใครให้ความสำคัญ
ก็ด้วยแต่ ด้วยบริบทด้วยแหละหมายถึงว่าแบบใช่ไหมรถมันเยอะไงถ้าเกิดรถมันน้อยก็อาจจะเข้าใจได้ว่าอ่ะหนึ่งสองอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็ พอมันไม่มีที่ที่จะไปมันก็มาเลนสามอย่างเงี้ยซึ่งก็เขาเบรกอย่างนี้เลย คือ
หัวทิ่ม
ผมอ่ะไม่ได้รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ที่ผมนั่งอยู่เขาขับยังไง
เออ
แต่ที่รู้คือผมนั่งอยู่แล้วก็เบรกมาอี๊ดปึ้ง
หมายถึงรถ
รถเมล์ชนไหล่ผมอย่างเงี้ยเออชื่อปึ้ง
ไปถึงรถ
แล้วแล้วแล้วรถคันนี้ก็ล้มตึ๊ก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 
หรอใส่รถอ่ะ
ใช่ ใช่ล้มแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ทับขา
แรงอยู่นะ
ใช่
ที่มึงทำกูก็แรงอยู่นะ
<laughs>
แล้วสภาพ
<laughs> ไม่ใช่เบาๆนะ
สภาพบนท้องถนนนั้นเป็นยังไงตอนนั้นที่เรา
ตอนนั้นรถติดครับรถติดแล้วก็ถ้าถ้าเท่าที่เข้าใจคือเหมือนเหมือนมอเตอร์ไซค์ตามวิถีของเขาเขาจะแบบเหมือนเห็นช่องเห็นช่องเขาก็จะ
ซอกแซก
อ่า
ไปช่องไป อันนี้ก็คงขึ้นมาช่องนี้แล้วคุณพี่รถเมล์ก็คงแบบเอ็นตกใจพอดีก็เลยเบรกแต่ดีที่เบรกแล้วไม่เบรกก็คือไปแล้วค่ะ
ก็คือนิวก็จะไปกับล้อรถเมล์
เออ ก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้แต่ไม่หรอกคือตามดูวงแล้วคือผมถ้าเกิดชนก็คืออาจจะชนถ้าเกิดสมมติมาจริงมันก็คืออาจจะชนอย่างเงี้ย
อ่ะ
โอ้ย
ไม่เจ็บเนาะ แต่รถเมล์ชนกูแรงมาก
ดูมี
มึงก็ชนกูแรงไม่แพ้กัน
เออ
ไม่แต่ว่าวันนั้นหลังจากที่พอนิวแบบพอนิว
นี่คุณต้องพูดครับเหมือนคุณบุญคุณเปรมเขาเข้าใจไหมครับ คุณจะมาพูด พูดหยาบคงหยาบคาย
เพราะว่าบอลปกติก็เป็นเอา
ได้ครับ
ใช่ไหมครับ ที่บ้านของแอลมอนเนี่ยเขาบอกว่าให้พูดเพราะ
เขาพูดเบาพูดพูดเพราะ
คำหยาบ เอาที่
ๆใช่ครับ
ใช่ห้ามพูดคำหยาบ
อ่ะแล้วสรุปตอนนั้นเหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นไงลุกขึ้นมาเองได้หรือรถเมล์ไป
ห้ามพูดเสียงดัง
ก็ลุกขึ้นมาเองแล้วก็รถเมล์เขาก็ลงมาดูครับ
เร็ว
เออมีการเคลียร์ใจกันไหม
เขาลงมาดูแต่เขาเขาเขาด่าพี่คนขับมอเตอร์ไซค์ว่าเฮ้ยพี่ขับนี้เข้ามาได้ยังไง
เออ
ซึ่งเราเป็นเราไม่ได้ดูไงว่าเขาขับยังไงก็เลยเลยนั่งเงียบครับอืม
แล้วตอนนั้นเขาจำได้ไหมว่านี่คือนิว
ไม่ครับผมเป็นแบบมักโก้นะปิดปิดหน้าปิดตา
เขาป้อมตัวป้อมตัวป้อมตัว
ไม่ได้ปลอมตัวคือแบบ ขึ้นรถมลพงมลพิษอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะไงครับเขาก็
เขาไม่ใช่ลงมาแล้วบอกเฮ้ยกูทำอย่างเงี้ยเฮ้ยบ้านหลอออนเซลนี่ไม่อย่างงี้หรอ
เฮ้ยไม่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 
พี่โฮมนี่ไม่อย่างงี้หรอ
เฮ้ยน้องขอลายเซ็นหน่อยดิไม่ไม่ไม่
เฮ้ย น้องอุบัติรักคำขอป้อนนี่ไม่อย่างงี้ไม่อย่างงี้
เอ้ ยขอยุคไหนวะเนี่ยเออไม่ไม่ครับเขาก็รถแต่รถรถเขาก็เป็นรอยเพราะว่าเขาชนกับมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์ก็เสียหาย
หลังจากนั้นก็ไป ไปต่อไหมครับไปถึงเราอ่ะ
อะไรนะครับ
เรา
เราไปต่อไหม
ต่อไหม
ไปต่อ
ก็ต้องไป
คือผมตอนแรกผมคิดแล้ว ให้เขาเคลียร์กันเราเดิน
อ่า
แต่โอ้ไกลอยู่ก็เลย ก็เลย
รอ
ก็เลย
เราแล้วตอนเขาเคลียร์กันเธอก็ยืนมองอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ก็ยืนยืนเขาก็เถียงกันเออยืนก็เถียงกันผมก็ไม่พูดอะไรด้วยเพราะว่า
ยืนเป็นมัสโซ่
กลัวจะแบบเนื้อออกไหมพอแล้วเขาโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเอาพี่อย่างงี้ไหมกูก็เงียบไปเลยกูอย่างงี้นะกลัวกลัวจะเป็นอย่างนั้นผมก็เลยยืนเงียบ
หลังจากนั้นการขึ้นการที่ต้องใช้ มอเตอร์ไซค์มันน่ากลัวมากขึ้นไหม
ก็น่ากลัวจริงๆจริงๆเป็นคนที่แบบกลัวมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วแต่ว่าก็ เนาะมันรถรถติดอ่ะมันก็ต้องจำเป็นบางทีนะ
เพราะว่าเคสนี้ก็เหมือนคล้ายการรักษาสุขภาพแหละการนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ควรใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งเหมือนกันเพราะว่าบางทีเป็นสิ่งที่ใช่ใช่สำคัญมากเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เป็นสิ่งที่ถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุแล้วถ้าเราไม่มี
ใช่ ใช่ จริงๆ
เนอะ
จริง
เหมือนคำ basic ของพ่อแม่คืออะไรนะเนื้อหุ้มเนื้อหุ้มเหล็กเนี่ยเห็นปะ
เหลือหุ้มเหล็กเลือกเอาจะเอาเนื้อหุ้มเหล็กหรือเหล็กหุ้มเนื้อเออ
อืม
อะไรนะจ๊ะ
ผวาเหรอ
ผวาไหมก็ไม่มากกว่าวันนั้นคือนิวมีความรู้สึกว่าโมโหมากกว่า วันนั้นคือไม่ได้ไม่ได้กลัวแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไหมก็คงแบบขึ้นด้วยความจำเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวันนั้นก็คือรู้สึกว่าโอ๊ยมาจากไหนวะเนี่ย
อืม
ว่าทำไมต้องมาเดินกับเราด้วย
ใช่ครับแต่ก็เข้าใจได้มันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้อะไร
อะไรก็เป็นไม่ได้เป็นอะไรหนัก
ไม่ได้เป็นอะไรก็คือพอตื่นมาแล้วก็ขาเราก็แค่บวมเหมือนกับจะเดินไม่ได้เท่านั้นเองครับ
อ่ะเธอตอนนี้ลูกเธอฮอตมากเลยอ่ะ
นี่เขาไปวิ่งเนี่ยเขาไปวิ่งงานอยู่แล้วเนี่ย
ครับ เขาไปไหนแล้วอะ
ใช่
เขาไม่เขาไปงานต่อแล้ว มีงานต่อ
ยังมียังมีงานต่อ
หรอไปงานต่ออีกเหรอ
จริงๆถาม
นี่กำลังพิจารณาเรื่องการ drop เรียนเพราะว่าตอนนี้
โอ้ เป็นเรื่องเวลา
เพราะว่าแกรู้สึกว่าแกเริ่ม เอาดีทางด้านงานเริ่มเยอะอะไรเงี้ย
แกเริ่มงานเยอะแล้ว เออรู้สึกรู้สึกให้แกทำงานก่อนดีกว่า
แต่ว่า ใช่แต่ความฝันที่จะไป Ivy League ไง
อ่า
ถามจริงๆค่าตัวมาถึงเราบ้างไหม
โอ้ย
ลูกเราอ่ะมีการแบ่งให้
คือคืออันนี้มันเป็นแบบเรื่องทางภายในครับแต่ว่าเราก็พูดตรงๆว่าเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับ
ใช่ครับ
แต่เราเป็นผู้
ผู้กำเนิดผู้
เราเป็นผู้
จงเส้นขึ้นมาเลย
ให้กำเนิดนะ
อุปการะคุณไม่ใช่เขา
ใช่
เออเส้นแต่ระบายสีขึ้นมากับมือนะ
เรียกว่าเออผู้กำเนิด ใช่คือว่าเป็นลูกเรา
เราก็ เราก็อยู่ไฟเราก็เน้นอยู่ไฟให้ให้มดลูกเข้าอู่จะได้พร้อมคลอดลูกคนต่อไป
เน้นอยู่ไป
เออ
จะมีอีกเหรอคุณพี่
จะมีลูกอีกเหรอ
ไม่ลูกเป็นแบบ feel ปางอ่ะเป็นปางอ่ะคือเราตอนนี้มีสามปางแล้วเพราะเพราะว่าสร้าง
อ๋อ
อ่า
เป็นเป็นอภิชาติแบบเป็นบุตรที่มีมีปางแยกหลายปาง
มีอะไรบ้าง
ปางแรกคือปาง original
อ่าปลางมีหาง
ปางที่สองคือปางทรงปลา
ตรงปลา
ปางทรงปลาจะเป็นถือปลาอย่างนี้
เออ
อ่า
และปางที่สามคือปางขางอก
อ่า
ปางขาเออปางขางอก
อ๋อขางอก
ปางขายาว
ปางขางอกเออปางขึ้นบกอ่ะปางขึ้นบก
อ๋อ
ด้วยความที่เราเป็นผู้กำเนิดเราภูมิใจไหมกับคนมารอดูเขาเยอะ
ดีใจครับดีใจ
ไม่น่าเชื่อเหมือนคือบางทีรู้สึกว่าเออแบบ
มันงงไหม
ใช่มันแบบเออ
อันนี้ใช้คำว่าอะไรใหม่ๆได้จริงๆ
เนี่ยดูนะดูภาพที่มองอย่างเงี้ย
เออ
อ่าภูมิใจภูมิใจ
นี่ดูดิเอาไปเอาใจนี่อีกแล้วนี่ท่านท่านผู้บริหาร
คุณยายคุณยาย
ซี อี โอดูเห็นไหมเขาเป็นอยู่เป็น
อ่า ใช่
นะ
มีมีการมีมีการสั่งสอนนะไม่ค่อยมาบอกลูกว่าต้องยังไงบ้างเจอคนเยอะ
สั่งสอน
จะเป็นลูกที่สั่งสอนพ่อแม่มากกว่า
ใช่
ๆทำไมอ่ะ
เขาดูแลเรา
เมื่อกี้เจอกันใช่ไหมเหมือนเตะไม่ค่อยไม่เจอยายซังหลายหลายวันบินไปต่างประเทศไปอะไรมาป้าป้าไม่อยู่บ้านเลยนะ
โอ้
ป้าป้าไม่
คำคำคำนี้เลยเหรอคะคำแรก
ป้าป้าไม่อยู่บ้านเลยนะ
ป๊าป๊าอย่าชวนอย่าชวนซังเยอะเขาให้ซังยืนนิ่งๆ
เออใช่ซังโดนดุบนเวทีก็มาโทษป้าป้าอีกว่าชวนเล่น
เขาชวนลูกเล่น
เออ
ซังซัง
ตัง
จังสะยายซัง
ซังลูก
ตังไม่สวย
ซัง
โอ้หมุนตัวไม่หยุดเลย
ไม่สนใจ
หมุนตัวไม่หยุดเลย
ซังสวัสดีคุณยายนักข่าวหน่อยเร็ว
เอาเอ้ย
มา อ่ะ นี่ไงแกก็ตามรอยพ่อแล้วตอนนี้จะเป็นดัมเมเยอร์ตามป๊าป๊าตามป๊าป๊า
อ่าเดี๋ยวเรามาเยอะ อันนี้วางคทากรเหรอ
ไม่พูดตังที่สี่หรือเปล่า
พูดหนึ่งคำสวัสดี
อันนี้ อันนี้อันนี้เราเป็นคนสายเข้าข้างลูกไง
ทำกระทาหล่นครับ
ซังไม่ได้ผิดนะครับ backdrop มาชนซัง backdrop มาชนซัง
ไป bye bye ไปพักผ่อน
ซัง bye bye ลูก เอาสวัสดีคุณยายหน่อยสวัสดีคุณยายนักข่าวหน่อย สวัสดีคุณยายเหี่ยวข่าวหน่อยลูก
เห็นไหมลูกลูกเราลูกลูกเราดีนะเลี้ยงลูกกันแบบว่าเป็นงาน
สวัสดี อภิชาติอภิชาติ
เลี้ยงง่ายๆเลี้ยงง่าย
อภิชาติตะหมี อภิชาติตะวัน
เราเราไม่กลัวเขาแย่งความรักจากเราใช่ไหม
ไม่มันคือการ
ๆมันคือเราไปด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันครับผม
เขาเรียกว่า เขาก็เลือดเนื้อแล้วแบบเหมือน
เขาก็เลื่อนเนื้อ
อืม
แฟนๆรักรัก
เรา
เขาก็มาจากลายเส้นเรา
ก้อน เออแฟนๆรักก้อนเนื้อเราก็คือรัก
อืม
เราก็ดีใจ
ก็เลือด
รักแคลเซียมเราเราก็
ถึงฉันจะกระดูกพรุนหมดแล้ว
นิวเลิกเลิกยกใหม่พี่ได้แล้วกัน
อันนี้ของคุณพี่เหรอ
เออ
ที่จริงเราภูมิใจแค่ไหนกับการตอบรับลูกเรากับแฟน
คือนี่ไม่รู้ว่าคือรู้สึกว่าดีใจเพราะมันมันเรื่องใหม่ด้วย
ใช่ครับ
เรื่องเรื่องใหม่สำหรับเรากับกับน้องๆทุกคนในค่ายว่าแบบ มันเป็น energy เหมือนเป็นเป็นครอบครัวจริงๆอ่ะคือพอทำงานคู่กันมันก็จะมีมีมัสคอตที่เป็นลูกหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวทุกคนอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่ามันเลยผูกพันเป็นแบบเออมันมันเหมือนทำงานเป็นก้อนเป็นครอบครัวมากขึ้นอะไรเงี้ย
ในทุกเกือบทุกๆงานอะไรเงี้ย แล้วยิ่งบางบางวันอย่าง L อย่างคอนเสิร์ต
เหมือนมาเติมไฟอ่ะอะไรเงี้ย
แอลแอล อย่างงี้มากันแบบโอ้สิบกว่าตัวอย่างเงี้ยก็แบบผมรู้สึกว่าสนุกมากเลยคือแบบเด็กๆได้ไปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เพราะเหมือนเราเราทำงานด้วยกันมานานมากแล้วอะไรเงี้ยพอมีแบบเหมือนมี
energy ใหม่ๆภาพใหม่
เออมีอะไรที่ใหม่ๆมีลูกมีอะไรมามันก็เลยทำให้เหมือนแบบรู้สึกน่ารักขึ้นอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่าลูกเราฉีกกฎทุกอย่างทั้งดื้อทั้งพูดไม่อยู่ทั้งนู่นทั้งนี่
ๆโอ้ฉีกกดตั้งแต่พ่อมาแล้ว
รู้สึกว่าเขาถอดแบบมาเป็นเราขนาดนี้
ก็น่าเนอะก็แคลเซียมเราก้อนเนื้อเนอะ
ก็เนื้อก็เลือดเนื้อ
ก้อนเนื้อ ก็เราก็เจาะปากเขาพูดเองแหละ
หลายคนเลยหลายคนเลยถามว่า
ไม่ใช่ผีนะที่เจาะปากลูกเรา
เรา
แต่เราเนี่ย
เนี่ยแหละเจาะ
หลายคนถามเวลาออกงานสามคนค่าตัวมันจะต้องเป็นยังไง
แหละเจาะ โอ้ยอันนี้ก็ไม่ไม่ได้ปกติ
อันนี้เป็นเรื่องแบบนะครับ
หมายถึงว่าแยกออกไปเลยแบบว่าซังก็ เตนิวก็เตนิว
คือเรียกคือเรียกได้ว่าเรียกได้มันก็มีว่าเรามีค่าใช้จ่ายในการค่าค่านมค่าอะไรเงี้ยค่าแม่แม่
เอา
ค่านมค่าแม่นม
แม่นมค่าแม่เลี้ยงอะไรเงี้ยครับมันก็มี
ค่าแพมเพิร์สเพราะบางทีแกจะไปเข้าห้องน้ำสาธารณะก็ไม่ได้
ใช
คือ่มีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยว่าแกจะ
แกก็แกก็มีค่า
คอร์สมันจะใหญ่ขึ้นกว่า
เอ่อจะชิงช่องจะ
แกก็มีค่าใช้จ่ายของแกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ จะนั่งซ่วมอย่างเงี้ยนึกออกไหม
แกเขาเวิร์กแค่นั้นอะไรเงี้ย
อืม
จากของเรามันขาวสุดในบรรดาของทุกคนใช่ไหม
ใช่
ลูก
สีเหรอ
สี่
แกก็จะมีความเปื้อนง่ายไอ้แบบตัวเลอะง่าย
เพื่อนไง
ต้องดูแลความสะอาดลูกยังไงบ้าง
ใช่ ก็เป็นผ้าเป็นผ้าขาวครับก็ใส่อะไรเข้ามาดีๆเข้าไป
ใช่ก็วิธีดูแลลูกเหรอครับก็เขาเรียกว่าเราตอนนี้เราก็รออยู่ที่เอ่อ
เอ้ย
แบรนด์ที่เกี่ยวกับความสะอาดจะจะจะสนใจลูกเรา
อ๋อ
แต่ว่าเออ
โอ้
ไม่ได้มันเออโอเคอย่างนี้เออ
อันนี้มีมีเยอะ
ซึ่งเราไม่เราไม่ปิดกั้นเลยนะ
รวม
ตั้งแต่น้ำผงซักฟอกไปจนถึง liquid ก็เข้าได้นะ
ใช่
ยางลบ liquid เข้าได้หมด
เลยเหรอ
เราเราใช้ทุกอย่างทำความสะอาดลูกเราได้
คือมันดูความเป็นความสะอาดได้หมดแม้แต่แบบเครื่องซักผ้ายังได้เลยได้หมดเลยครับ
ใช่ ใช่จะน้ำยาเช็ดกระจกอะไรเราเรายินดีพรมบนร่างลูกเราหมด
ก็คือจะไม่ใช้คำว่าอาบน้ำลูกแต่ว่าจะใช้คำว่าซักลูกนี่หรอ
ใช่ซักลูก
ถูกซักลูกสามารถซักลูกได้ซักแห้ง
สามารถซักแห้งได้
เออ
ได้อะไรได้หมด
ถ้ามันถึงเวลานั้นจริงๆคิดว่าลูกเรารับได้ไหมกับสิ่งที่เราพูดมา
ลูกรับได้อยู่แล้ว ลูกเราง่ายๆเหมือนเราแหละ
เออ
ไม่ใช่ง่ายเนี่ยลูกเราพิสดารเหมือนเราพ่อมันยังกินครีมเข้าไปแล้วเลย ทำไมลูกจะใช้ เป็นไลฟ์ครีมเขาให้ทา
เอออ๋อ
เหมือนแบบเขาอยากนึกอะไรไม่รู้เอ้าแล้วก็คายออกมา
เออ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพ่อผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเนี่ย ยัยซังก็สามารถ ได้หมดครับ
ล่าสุดเขาถามว่าซื้อรถตู้ให้ลูกนั่งหรือยัง
รถตู้เหรอครับอืม
รถตู้จะไปไหวอะไรล่ะ
พ่อนั่งมอไซค์อยู่เลยพ่อยังนั่งมอไซค์อยู่เลย
ล้อเหรอหรือยังไง
ก็ต้องนั่งรถบัสสิ
เนี่ยตอนนี้เราก็ต้องศึกษาหนังแบบพวกหนังเขาเรียกว่าหนังหนังสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เยอะว่าเขามีวิธีการเคลื่อนย้ายยังไงหนังก็อดซิลล่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าเวลาเขาเออเวลาเขาขึ้นไหนก็อดซิลล่าเขาไปทางไหนโกดังปะ
เออ
อ๋อ
ในเรื่องหนังพวกก็อดซิลล่าคองอะไรเงี้ยเวลาเขาจะเคลื่อนย้ายพวกคองเขาไปกันยังไง
เออเออ
เอาไปกับไอ้นี่
ใช้ฮอหรือเปล่า
ตู้คอนเทนเนอร์เหรอ
ไอ้
ตู้คอนเทนเนอร์
ตู้คอนเทนเนอร์
รถเครนน่ะที่เขามัดไว้
เออเขามัดเขาจะนึกออกว่าเป็นรถยาวๆอ่ะแล้วก็มัดซังอย่างเงี้ย
เออ
คือขึ้นอยู่ว่าจะมัดแกคว่ำหรือหงายแต่ว่า
อันนั้นลูกแก่มันอะ
ลูกเยอะ
ลูกแก่ใช่ไหม
แต่รักลูกเยอะอ่ะขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องจูเนียร์มันเกิดอะไรขึ้นเถียงกันมาสามวันเนี่ย
รัก จูเนียร์ก็เป็นคน
ทำไมทำไมเขาเป็นคนยังไงอ่ะ
จูเนียร์ก็เป็นคนน่ารักครับผมรักกันดีครับใช่
อ๋อแล้วเรากดวางเขาทำไมอ่ะ
อะ
กดวางทำไมอ่ะ
อุ้ยไม่เคยเลยครับจริงๆแล้วก็คือ
พี่หินเอาดี
ผมมาโทรหาเขาตลอดเวลาเลยครับแต่ว่าก็อยากจะคุยกับเขามากเลยครับ
อืมแต่
ใช่แต่คุย
ไม่แต่อย่างงี้ถ้าเขาจะเป็นอย่างงี้พอคุยอ่าอ่าแล้วเขาจะเริ่มช้าแล้วพอตอนแรกโทรเขาจะชวนเขาจะชวนก่อนอยู่ไหนทำอะไรประมาณสามสี่คำถามมากินข้าวยังพอเสร็จแล้วเขาจะอย่างงี้ละ ไม่
เฮ้ย
แล้วเอาเนี่ยมาให้ฉันนะ
เออ
นี่เหรอ
แต่ว่าปากเนี้ย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
แล้วจากก็อ่ะพอต้องคุยคุยคุยให้สักพักนี่ก็
แต่ยังเนี่ยอ๋อ
อ๋อโทรศัพท์จะปิดตัดเน็ตทิ้งอย่างนี้เหรอ
ตัดเน็ตทิ้งก็ตอนแรกเขาไหวตัวไม่ทันเขาเข้าใจว่าเฮ้ยสัญญาณไม่ดีหรือเปล่า
อ่า
แล้วเขามีนิสัยอย่างหนึ่งจู้เนี่ยเขาจะเป็นคนไม่ยอมแพ้นึกออกปะ
คนหนึ่ง
ไม่ยอไม่ย่อท้อ
ถ้าสมมติ เคยเขาเคยโทรมาหาหนึ่งแล้วเราตัดสายอ่ะ พิมพ์มาเลยแรงมากแล้วกดใหม่คือแบบเขาจะแบบเหมือนต้อง
ต้องให้จบ
เดี๋ยวนั้น
ต้องเออเขาจะอย่างเงี้ย
ไหมต้องคุยให้จบเรื่อง
เออแรงมากนะเขาจะอย่างงี้เออ
เออ แล้วทำไมต้องคุยกันทุกวันเขาบอกว่าต้องคุยกันทุกวัน
รู้ก็มันก็
ไม่ใช่เราคุยกับเขาหรอกเขาเขา
ทำไมนิวพูดเหมือนเหนื่อยๆอ่ะ
ไม่ไม่เหนื่อยครับก็รักรักกันครับผมรักการคุยเล่นกันทุกวันเลยทุกวันเลยครับผม
ละกันละกัน
หรอแต่ขนาดในรายการเราบอกว่าถ้าวันไหนจูมาจัดแล้ว ให้เราไปแทนแต่ไม่ขอมา
ใช่ อ๋ออันนั้นคือคือจริงแล้วจูจู้อะครับเขามีแผนการที่แบบแยบยลกว่านั้นมาก่อนผมก็รู้สึกพอรู้รู้จักแผนรู้แผนการนั้นแล้วผมรู้สึกว่า
ไม่ใช่แผนการเขาเป็นเขาเป็นเวลาธรรมชาติ
แผนการนั้นคืออะไร
เอายังไงอะ
เขาเป็นคือ เราเป็นคำที่ทำให้เราน้ำตาลื้นเลย
อ่า
เออ
เขาบอกว่า
โอ้น้ำตาลืนด้วย
เขาคือลมใต้ปีกของเรา
อ่าอ่าอ่า
ลมใต้ปีก
ใช่เตจู้เป็นลมใต้ปีกเออเขาจะบอกอย่างนี้ใช่แต่ตอนนี้จู้ขอเกิดเป็นนก
เออ อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่คือเขาจะเขา
จู้ขอบินเอง
คือจู้จะบินเออ
อ๋อ อ๋อ
จู้จะบิน
อ๋ออ่ะถ้าพูดในแง่พูดด้านลบเลยก็คือเหมือนปีกกาแข็งอย่างนี้เหรอ เต้จะมาอย่างนี้เหรอลูก
<laughs> โอ้ยแรงมาก
ไม่ใช่เรา ชอบแซวกันเล่นๆเราเป็นสายแบบ
แรงเล่น
เอาง่ายคือถ้าพูดตรงๆก็เป็นสายดูละครเยอะด้วยกันทั้งคู่
เออแล้วก็พูดไม่หยุดด้วยกันทั้งคู่
แล้วละครละครที่ดูส่วนใหญ่ก็เป็นละคร
น้ำเน่า
มีแต่น้ำดีทั้งนั้นละครที่เราดูมีแต่น้ำดี
เราก็เลยจะชอบเนี่ยเราก็จะชอบเล่นบทอย่างนี้กันบ่อยอะไรเงี้ยในวันเออก็เลยบอกว่าในวันที่ถ้าจู้คิดจะเป็นนกเต้ก็จะขอเป็นพายุให้จู้แล้วกัน
อ๋อ
อ่า
เขาก็เลยบอกเขาอยากจัดรายการกับเต
อ่า
แล้วก็มีบุ๊คอืม แล้วก็มีไอ้นะปูนปูน
พูดเยอะ
อันนี้ก็สปอนเซอร์ก็เข้าได้เหมือนกัน
จากจัด เอ่อคิดไหมว่าใครจะฟังใครถ้ามันเกิดขึ้นจริงอ่ะ
<laughs> ยาแค่เจ็บคออ่ะก็เข้าได้เหมือนกันก็
เออ
อ่า
ไม่แต่แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะจากประสบการณ์การทำงานมาเยอะอ่ะ มันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีวายที่สมมติถ้าเยอะเยอะๆมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเยอะไปหมดอ่ะ
อ่า
พอเยอะๆมาอยู่ด้วยกันมันจะมีบางคนอย่างเงียบไปเองถ้าถ้ามันไม่โดนจุดที่
อ่า
อยากจะสู้อ่ะพอมันมันมันเหนื่อยจะพูดอะไรมันก็จะเงียบไปเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแต่ตอนนี้วัยเด็กเขาเงียบหมดเลยนะมีแต่วัย
อยู่ อยู่อยู่ที่ว่ามันจะเงียบเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ
แต่วัยเราก็เต็มที่หมดเลยนะ
ใช่ครับวัยเรามันก็ต้องสู้
สู้ไหวไหมเอาว่าโปรเกรสเราอะ
โอ้ยก็บอกแล้วเด็กสองคนรวมกันได้อายุเราอะ
โอ
สามสิบสองจริง้ สิบหกสิบเจ็ดเลย
รวมกันได้อายุเราจริง
สองแล้วก็หนึ่ง
เหม่อเลยอ่ะ
จริง เมื่อแล้ว
เรียกเขาว่าลูกได้เต็มปาก
เหม่อนี่ไม่ใช่อะไรนะเหม่อนี่คือบวกเลขอยู่ หมายถึงว่าบวกเลขก็ยังไม่เร็วเลยตอนเนี้ย
เออ
สิบหกบวกสิบเจ็ด
เขาเท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ด
ใช่
สามสาม
สามสี่
รวมกันสามสามอะ
สิบเจ็ด
เท่าอายุอะ
เออเท่าเท่า
เราสองคนมีอะไรรับน้องไหมเพราะน้องน้องเป็นน้องเด็กมากเพิ่งเข้ามาใหม่ในค่าย
ก็ถ้าให้เปรียบเป็นหนังที่เราพูดละครเมื่อกี้นะครับก็คงอาจจะเป็น feel บ้านทรายทองอะครับ
แล้ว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 คุณเป็นใคร
แล้วเราเป็นอะไรเราเล่นเป็นอะไร
เนี่ยพวกเราก็หญิงใหญ่อะครับ
โอ้โห เขาเป็นพจมานเลยเหรอ
พจมานเอามาโอเคส่วนพจมานนะครับ
นึกว่าจะเป็นชายเล็กชายน้อยอะไรอย่างงี้
ไม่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 
เอ้าได้ข่าวว่า จี เอ็ม ที วี เขาดูแลกันเป็นครอบครัวอบอุ่นไม่ใช่เหรอ
ครอบครัวใช่
ใช่อบอุ่นอบอุ่นครับ
ก็เนี่ยครอบครัวแบบบ้านทรายทอง
นี่ล่าสุดอัลมอนด์โปเกตว่าจะไปโอซาก้านะครับเป็น
เออ
อ่าใช่
แฟนเดย์เออเห็นไหมมาถึงก็
ได้ไปเลย
นี่เลยกูอินเตอร์เลยเอ
ใช่
อ
เราก็รับน้องเป็น feel แบบเออ
จะพูดอะไร
ไม่ได้ไม่ได้
จะพูดว่าอะไร
พูดเล่นแต่ว่าวันนั้นเราเจอเขาไปแล้วที่แบบ นิวก็ไปจัดรายการที่ที่น้องเป็นเป็นแขกมาแล้วส่วนเตก็ได้มีโอกาสเจอน้องแล้วก็พูดคุยกับน้องไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ใช่
มีปลูกฝังน้องไหมหรือว่ามีฝากฝังน้องเพราะน้องเข้ามาใหม่น้องอาจจะไม่ชินกับ
ผมว่าผมว่าไม่เป็นไรหรอกจริงๆแล้วบริษัทเรา จี เอ็ม ที วี อย่างที่เขาบอกกันว่าไม่มีคนธรรมดาอยู่แล้วครับทุกคนที่เข้ามา
อืม ไม่ต้องห่วง
มันเหนือมัน
ไม่ต้องห่วง
มันมันมันอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับก็เดี๋ยวรอรอแค่วันที่เขาจะแบบได้ฉายแววของเขา
ใช่ ใช่ครับ
เปิดเผยออกมา
ไม่ใช่ว่าเราต้องไปสอนเขาเขาต้องสอนเราว่ายุคนี้เขาอยู่กันยังไง
อ่า
เราต้องเรียนรู้จากเขามากกว่า
ใช่ครับ